อันนี้เขาใช้นางฟ้าแตกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เชิญมาครับผมแบบนี้ติดกุหลาบแน่นอนครับมานี่ขโมย marble กันหน่อยสวยขโมย marble ในแถวโดนขังไปแบบนี้ ยังไงเพื่อนตกลงมาเพื่อนก็โดน เพื่อนก็โดนกุหลาบแต่เพื่อนล้มละลายไง
ก็กราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนนะครับผมอยู่กับผม SAKDAWAVE Channel อีกเช่นเคยนะครับในวันนี้นะครับผมผมจะเอาตัวละครน้องบลอสซัมนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นตัวละครที่อาจจะไม่ใหม่นะครับผมแต่ว่าคนถามว่าคนใช้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะไหมก็บอกเลยว่า <laughs> คนใช้ก็ค่อนข้างที่จะมีนะแถมอัตราชนะเนี่ยยังอยู่อันดับสองของเกมนะตอนที่จัดอันดับมานั่นเองนะครับผมก็ไม่ได้ใหม่ขนาดนั้นเชียวนะนี่ไปอยู่อันดับสิบสอง สิบสามแล้วนะครับผมสำหรับน้องบลอสซัมนั่นเองนะครับโดยวันนี้ผมจะเอาน้องบลอสซัมเนี่ยมาเล่นคู่กับนี่เลยจี้ในส่วนของปืนหมัดหุ่นไล่กากับจี้ในส่วนของคาปิบาร่ากุหลาบต้องสาบนั่นเองนะโดยความสามารถของเจ้าตัวไอ้ปืนหมัดหุ่นไล่กานะครับผมมาเริ่มกันที่ skill นะก็จะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายแล้วก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อทอยลูกเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามนะครับผมผลักฝ่ายตรงข้ามไปยังพื้นที่แบบสุ่ม แล้วก็โอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อทอยลูกเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามเปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นไล่กานั่นเองนะครับผมส่วนในส่วนของคาปิบาร่าเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเออใช้ความสามารถบัตรเชิญแล้วก็ติดเมล็ดพันธุ์ต้องสาบหรือว่าติดกุหลาบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีขังคุกอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะเอามา combo กับ costume นี่เลยครับผมเมื่อตกพื้นที่ก่อสร้างใดก็ตามครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขโมย marble หกเท่าของอ่าพื้นที่ที่ตก ขโมยของฝ่ายตรงข้ามนะครับผมที่อยู่ภายในแถวนั้นนั่นเองเนาะ แล้วก็อ่า skill ของน้องบลอสซัมเนี่ยก็คือเมื่อฉันหรือฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ก่อสร้างโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเมื่ออัพเต็มเลเวลสามสิบนะใช้เอฟเฟกต์ดินแดนซากุระบนพื้นที่หน้าหลังที่เราตกนั่นเองนะโดยความสามารถของดินแดนซากุระเนี่ยถ้าจะอธิบายง่ายๆก็คือเมื่อเราตกนะจะแบ่งเป็นสองประเภทนั่นเองก็คือเมื่อเราตกในพื้นที่ดินแดนซากุระก็จะทำการสร้าง landmark แล้วก็ ใช้ในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรความสามารถในส่วนของพวกบัตรเชิญอะไรพวกนี้พวกบัตรเชิญพวก drop หรือว่าพวกขังคุกเนี่ยจะออกทันทีนั่นเองนะเพราะถือว่าเหมือนเราเป็นการเหยียบ landmark ไปในตัวนั่นเองนะสำหรับพื้นที่ซากุระเนาะแล้วก็ถ้าฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ซากุระเนี่ยก็จะทำการทุบลูกเต๋านะแล้วก็เปลี่ยนเป็น landmark ของเราไอ้ทำการทุบลูกเต๋าแล้วก็สร้าง landmark แล้วก็จ่ายค่าผ่านทางที่เป็น landmark นั้นทันทีนั่นเองนะก็อย่างที่ผมบอกตอนแรกก็คือมันเป็นเหมือนแบบการสร้าง landmark แต่ว่าเป็นการที่ไม่มี landmark อ่ะเออเป็นพื้นที่ landmark ทันทีประมาณนั้นนะเนาะถ้างงไงเนี่ยผมจะให้ไปดูใน in-game อีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็เมื่อเราตกพื้นที่ อ่า landmark ที่ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะทำการทาสีนะถ้ามีพื้นที่ซากุระนั่นเองนะครับผมเป็นเวลาสอง turn skill ต่อมาครับผมโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยป้องกันการอัญเชิญเคลื่อนย้ายหรือการนั้นอัญเชิญนั่นเองแล้วก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันขโมย marble ถ้าเทียบกับน้องหมิงหมิงในเปอร์เซ็นต์จะต่ำกว่าน้องหมิงหมิงสักหน่อยนะครับผมต่อมาครับผมกับ skill อีก skill หนึ่งเนาะก็จะเป็นในส่วนของเมื่อตกพื้นที่ของฉันครับโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สไลด์ซากุระนั่นเองนะครับผมความสามารถสไลด์ซากุระเนี่ยอ่าจะเลือกไปยังหกช่องหน้าหลังนะครับผมแล้วก็อ่าเราสร้างแค่ธงนะก็จะสร้าง landmark ทันทีนะแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ความกลัวนั่นเองนะครับผมแล้วก็เรียกฝ่ายตรงข้ามมายังพื้นที่ที่เราสไลด์ไปนั่นเองเนาะเอฟเฟกต์ความกลัวก็คือฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถชาร์จโล่ได้เป็นเวลาอ่ารู้สึกว่าจะสาม turn เลยนะครับผมสำหรับสไลด์ซากุระเนาะแล้วก็เมื่อก่อสร้างครับโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกห้าช่องหน้าหลังครับผมแล้วก็ทำการวิ่งเนาะแล้วก็ใน turn ของฉันครับเมื่อตกพื้นที่โอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นำสิ่งติดตั้งออกและการเชิญ อ่าเปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นกระบอกนั่นเองก็คือตก landmark ก็เปลี่ยนฝ่ายตกพื้นที่ใดๆก็ตามที่เป็นก่อสร้างของเรานะก็จะเปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นกระบอกนั่นเองเนาะจี้ก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมเป็นหมวกโล่นะออฟกันวิกเจ็ดสิบแล้วก็อ่าเกาะลอยฟ้าเป็นออฟตัดนางฟ้าเจ็ดสิบครับผมแล้วก็ปืนหมัดออฟสี่สิบนะเมืองล็อกแล้วก็คาปิบาร่านะครับผมเป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ออกเกาะนั่นเองนะครับมาดูกันว่าเจ้าตัวเซตนี้เนี่ยที่ผมอ่า adapt มาเนี่ยจะโหดมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ยก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะสำหรับสปอนเซอร์เนี่ยที่ ใจดีนะเอออยากสนับสนุนช่องเล็กๆเนี่ยก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมเราไปดูกันในเกมกันดีกว่านะโอเคมาอยู่ในส่วนของเกมแรกนั่นเองนะครับผม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ตอนนี้เราเจอกับเดทนะอ่ามีแลนผุดมีเบิ้ลสามครั้งได้ warp ใช่ไหมแล้วก็มีในส่วนของป้องกันการทาสีป้องกันการทำลาย
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
โอเคเล่นเป็นคนที่สองนี่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผมแผนที่ที่เราเล่นในรอบนี้เป็นในส่วนของแผนที่นี่เลยครับผมไอแผนที่โรงงานขนมนะ อันนี้มีรู้สึก อ่าห้าสิบห้าเลือกย้ายใช่ไหมเจ็ดสิบฟิกคูณสี่อันนี้มีหมวกหุ่นไล่กามีขังเขาเลือกเป็นอะไรเขาเลือกเป็นอ๋อเขาไม่เลือกเป็นการ์ดโอเคแบบนี้เราค่อนข้างที่สบายเลยนะ
สิบสอง พื้นที่พิเศษ
มา ไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะร่วงนะต้นเกมนะครับผม
สอง
อ่า
พื้นที่พิเศษ
ดินแดนซากุระมีขโมยมาเบิลใช่ไหม โอเค ให้เขาเล่นไปก่อนนะครับผม
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มงสร้าง landmark ไปนะเบิร์นสองมาจากเดท
สอง
ว่ายังไงแล้วเดทโอ้โหติดคุกแบบนี้โอ้โหยังได้ออกคุกนะจากความสามารถในส่วนของไอออฟไอไม่ใช่ออฟไอการ์ดนะครับผม อันนี้ผมขอไม่เลือกเอ้ยผมเลือกเลยดีไหมวะเออผมเลือกกันตายไว้ก่อนดีกว่านะ
สิบสอง พื้นที่พิเศษ
เผื่อทอยพลาดอะไรประมาณนี้นะครับผมนี่เราจะทำการสไลด์ซากุระนี่นะครับผมก่อสร้างใดๆก็ตามนะครับผม แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ครับผมเราจะสไลด์มาตรงนี้และอย่างที่ผมบอกครับมันเหมือนทำการเป็นสร้าง landmark ทันทีนั่นเองนะครับผมแล้วก็
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่าเหมือนแบบเรามาเหยียบ landmark ทีเห็นไหมฝ่ายตรงข้ามก็เปลี่ยนเป็นหุ่นกระบอกทีนั่นเองครับผมอันนี้เราสไลด์จากความสามารถซากุระ ปุ๊บ โอเคเรียกมา
สร้างแลนด์มาร์ค
ปักแล้วก็ติดกุหลาบนี่คือ combo หลักๆเลยนะครับผมของเจ้าตัว
ยอด
อน้องบลอสซัมนั่นเองครับแล้วก็เชิญอีกทีนะครับอันนี้โล่หมดหนึ่งรอบใช่ไหมสิบสองไปครับ โอเคสิบสองออกนะครับผม
สิบสอง
ขออนุญาตทำการ warp ไปตรงนี้แล้วกันนะครับผม
ตกพื้นที่พิเศษ
แล้วเราจะตกเอ่อขอทำการ overcharge นะมาตรงนี้สาบออกไหมโอเคขังออกครับผมขังออกแบบนี้เดี๋ยวเราจะมาทำอ่าโชว์ความสามารถในส่วนของ อ่าเขาเรียกว่าอะไรขโมย marble นะมาดูกันว่าจะออกไหมนะครับผมอันนี้สร้าง landmark เห็นไหมผมบอกแล้วครับมันเหมือนเป็นการเหยียบ landmark ไปในตัวนะแต่ว่าแค่ไม่มี landmark แสดงให้เราเห็นนั่นเองนะครับผมอันนี้เขาใช้นางฟ้าแตกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เชิญมาครับผมแบบนี้ติดกุหลาบแน่นอนครับโอเคกำลังขายเมืองครับนี่คือ combo หลักๆของเจ้าตัวน้องบลอสซัมและก็เป็นชัยชนะของน้องบลอสซัมนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูส่งเกมถัดไปกันดีกว่าเลยนะครับผมโอเคครับตอนนี้เจอกับน้องเอลลีนั่นเองนะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มาดูกันว่าใครจะเล่นเล่นก่อนโอเคอันนี้เราเจอไม่โหดมากนะครับผม
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกเริ่มก่อนเลย
แต่ก็อย่าประมาทนะผมพูดเสมอนะว่า ทุกครั้งที่เราเล่นเนี่ยก็อย่าประมาทนั่นเองนะครับผม อ่าสิบสองไปก่อนครับ สวยงามพระรามสองครับผม
สิบสอง
เราจะเลือกบัตรกันตายไว้ก่อนนะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
โอเค เลือกกันตายไว้ก่อนมาสร้างนี้ ความจริงตัวนี้เราสามารถวิกได้นะทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมจะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเดี๋ยวผมจะลองวิกให้ดูนั่นเองนะครับโอเคมันผิดพลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละ <laughs> เราจะบอกเลยว่าถ้าไม่มีผิดพลาดเดี๋ยวผมจะวิกให้โชว์ให้ดูนะ overcharge แล้วกันนะครับผม ทางนี้โอเคโดนพื้นที่ไฟดับไม่เป็นปัญหาสไลด์ซากุระมาตรงนี้ปุ๊บปุ๊บ โอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
ค่ายกลเรายังไม่พร้อมนะ เอ่อข้อเสียตัวนี้หลักๆเนี่ยจะแพ้ในส่วนของตัวพื้นที่ที่เอ่อ
พื้นที่พิเศษ
ตัวแบบสร้างปุ๊บแล้วมันจะเสกพื้นที่อย่างเช่นพวกคุณเนี่ยตัวนี้จะแพ้มากเลยนะน้องบอสซัมจะแพ้ในส่วนของคุณมากเลยนะครับผมโอ้ skill อะไรนี่
เมืองถูกยึดไปแล้ว
skill อะไร เมื่อมาตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บังคับย้ายไปยัง landmark ที่แพงที่สุดอืม เบิร์นสองมานะจากน้องแมงกะพรุนแบบนี้โดนขโมย marble แน่นอนครับผม โอ้โห <laughs> กำลังจะพูดว่าโดนขโมย marble จากแมงกะพรุนไอ้ขโมย marble จากแมงกะพรุนอันนี้โดนขโมย marble จากความสามารถพื้นแผนที่ อ่าโอเคฟื้นฟูหมดใช่ไหมโอ้โหซวยจัดครับไฟหน้าหลังไม่ออก อย่างน้อยก็มีโล่ชาร์จวะ เอ่อได้สไลด์ซากุระมานะครับผมผมขออนุญาตสไลด์มันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
ตาฉันแล้ว
แล้วก็สิบสองไปครับผม ออกไหมโอเคสิบสองออกอันนี้เราเบิ้ลสองรอบแล้วเราตกมาตรงนี้ ปุ๊บ
ตกพื้นที่พิเศษ
และอย่างที่บอกครับผม เอ่อรับการ์ดส่วนลดแล้วกันนะครับมาตรงนี้ครับขังออกไหมโอเคครับสาบออกครับและขังออกแบบนี้แล้วเราจะมาเอ่อ
ที่
มาสไลด์ไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่าผมว่า
ตกพื้นที่พิเศษ
เขาโอ้ย discharge สวยเลย อ่ะโดนแล้ว
ตาฉันแล้ว
โอ้มีเงินมีเงินไม่พอทำอะไรไม่ได้นี่ผมขออนุญาตทอยขี้แล้วกันนะ เมื่อกี้น่าจะเลือก overcharge ก็ได้นะ มีเงินไม่พอทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม
พื้นที่พิเศษ
overcharge ออกไหม อืมมีหมดแล้วอะโอเคทำตรงนี้แล้วกัน
เสี่ยงดวง
สไลด์ซากุระออกก่อนเลยอุ้ยสไลด์ซากุระไม่ออกมีเงินไม่พออีกโอ้โหซวยจัดครับผม
สร้างแลนด์มาร์ค
แม่ ซวยจัดเงินไม่พอแถม
สร้างแลนด์มาร์ค
อุ้ย ดีนะไม่มีดูด หรือมีดูดวะรู้สึกว่าจะมีดูดนะ เออเห็นไหม <laughs> เมื่อกี้ถ้าสไลด์ซากุระออกนี่แบบ สวยกำลังสวยเลยนะ โอ้เขาเล่นแล้วครับผม อันนี้ผมติดเล่นไปนะเมื่อกี้ ถ้าไม่ติดเล่นนี่ผมว่า อืมกำลังสวยเลย มันฉุม แม่งพุนมาออกรัวๆเลยว่ะ จัดงานแน่นอนโล่เราน่าจะหมด
สร้างแลนด์มาร์ค
หนุ่มดำมาหนึ่งช็อต นี่เรายังไม่ได้เห็นความสามารถในส่วนของ <laughs> ไอ้เจ้าตัวเสกเสกเสกกุไลกาเลยนะ แต่ว่ามันก็ป้องกันได้จากอันตรายดีอยู่นะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
สอง
อืม โอเคโอ้โหมันแป้นออกรัวๆเลยเว้ยเฮ้ย อันนี้เราน่าเสียโล่ไปหนึ่งรอบนะครับ โอเค โดนดูด อย่าบอกนะว่าหมวกหมวกทะลุหมวกอีกอะ อ๋อดีดีดีนะมันจัดตรงนั้นมันเลยไม่ถึงลายเรานึกว่าจะทะลุหมวกอีกโอเคเลือกพื้นที่ จะว้าไปตรงไหน ประเด็นคือเขาเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ย <laughs> ยังตึงขนาดนี้เลยติดเล่นจ้านี่ถ้าผมไม่ติดเล่นนี่เอาชนะได้สบายๆเลยเนี่ยอัญเชิญแมงกะพรุนมา อ่าเราจะทอยทอยหืมเขาดักหมดเลยเนี่ย ถ้ามีล้างโลกนี่กำลังสวยเลยแต่ว่าไม่เป็นไร อุ้ยอย่าบอกนะว่าทะลุหมวกอ่ะ กูว่าแล้วไงทะลุหมวก
ใช้การ์ดป้องกัน
โอ้โหสวยจัดโอ้โหได้ทอยต่ออีกด้วย อ่าเบิร์นแปดแบบนี้เขาคุกแน่นอนโอ้โหแต่ได้ โอ้ยดวงดีไปไหมพี่ชาย ของพี่ชายไปตรงนั้นเหรอ
ตาฉันแล้ว
หรือว่าพี่ชายจะออกอีกไอตัว skill สร้างแปนโอ้โหทอยสิบสองออกสิบ อ่ะมาตรงนี้ ปึ๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค็
แล้วก อ่ามาตรงนี้ก่อนแล้วกัน
ตกพื้นที่พิเศษ
แล้วก็รับการ์ดส่วนลดร้อยใช่ไหม
เก็บ
เราหนีเราหนีไม่น่าพ้นนะ มานี้กันแล้วกันปึ๊บ โอเคโดนพื้นที่ไฟดับอีก โอเคได้รูนกันวาร์ปออก สวยจัดเลยสวยจัดเลยทอยก็ไม่ออก skill ก็ไม่ออก โลก็ชาร์จไม่หมดอีกโอ้โหจะสวยอะไรขนาดนี้ เหมือนแบบลองบอซ้ำไม่ค่อยอวยผมเลยอ่านี่นี่นี่ผมเหมือนที่ผมบอกครับผมมันจะเหมือนเป็นการเหยียบ landmark ภายในตัวครับผมเห็นไหมฝ่ายตรงข้ามจะโดนเต่าแตกครับผมแล้วก็ในส่วนของกุหลาบไปในตัวนั่นเองครับผมแหมอันนี้คือใครที่ไม่รู้นี่โดนแบบนี้แน่นอนนะ อันนี้สบายบือผมแล้ว ผมบอกเลยว่าสบายบือผมแล้ว
ตาฉันแล้ว
โอเคขอบใจนะพี่ชายที่สร้าง landmark ให้เราเราขอร้อยสิบสองได้ไหมสวยงามพระรามสองเราขออนุญาตไม่ warp นะครับทุกคนเพราะเราจะสาบหุ่นไหมโอ้โหไม่ออกหุ่นสาบหุ่นไม่ออกนะ แต่ว่าเราจะไม่เรียกนั่นเองนะครับผมวันนี้ผมขออนุญาตสไลด์ซากุระนะเพื่ออันนี้คือ combo อีกหนึ่งอย่างนะพอสไลด์ซากุระเสร็จใช่ไหมถ้ามันเตะปุ๊บอะผมไปในลายที่มันโดนเตะปุ๊บมันจะกระโดน
ตาฉัน
มันไม่โดนขโมย marble เราจะบอกว่ามันจะขโมย marble ไง ไอ้หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์มันไม่ออกนะโอเคไปอีกรอบปุ๊บ
ตกพื้นที่ พิเศษ
อ่าโล่โดนไป นี่ขโมย marble ปัก โอ้โห ไม่ออกแก กูจะบ้า
พื้นที่พิเศษ
โอเค overcharge ออก มา เออ นี่มันต้องขโมย marble ออกแล้วเพื่อน แต่ว่ามือคุณไม่ออกเลยครับผม นี่จะโดนมันจะโดนสองต่อไง มันจะโดนในส่วนของแบบนี้ไง ถ้าถ้าหลุดกรงได้ มันก็จะโดน landmark เราอีกรอบนึงอ่ะ นี่เป็นไง combo เมื่อกี้เราดูไอตาแรกเนี่ยเราดู combo คาบิบาร่าไปแล้ว ตานี้เราดู combo หมัดหุ่นนะ เออ เดี๋ยวเราไปดูเกมถัดไปดีกว่านะครับผม มาครับผมเกมนี้เราเจอกับน้องไดริสโอ้โห ถือว่าสามตาที่เราเจอมาเนี่ยไม่ค่อน
จะได้เล่น
ค่อนข้างที่จะไม่ตึงนะ ก็เหมาะกับการรีวิวให้เห็นนะครับผมว่า เออ combo มันเป็นยังไงนะสำหรับเจ้าตัวน้องบอสซัมกับจี้สองจี้นี้นะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอ่าปืนหุ่นไลกากับเจ้าตัวคาบิบาร่านั่นเองนะครับ โอเคเบิ้ลสองไป
สอง เสี่ยงดวง
โอเคได้ warp ยังไงดีพี่ชายพี่ชาย warp ตรงนี้ได้ไหมอะ พี่ชาย warp ตรงนี้ได้ไหม โอ้พี่ชายไม่ warp ตรงนั้นน่ะ อะไรเนี่ย Dia and Gorus Reach Factor Map Event tonight อู้โกยเงินโกยทองเหรอ อืมสองทุ่มสี่ทุ่มอ่าโอเคใช่ด้วย <laughs> ต้องเป็นต้องแปลภาษาอังกฤษก่อน
สร้างแลนด์มาร์ค
เอ่อ ให้เขาเล่นไปนะ โอ้โหเขาจัดเมือง วิเขามีตัวนี้ด้วยเหรอ มีเปิดโอลิมปิกตัวนี้ด้วยใช่ไหม สี่หลังได้ปะ สวยงาม อย่างน้อยเราก็ไม่น่าโดนเรียกนะครับผม ปึ๊บ โอเค
พิเศษ
แล้วก็ใช้การฟื้นฟูนะครับผม ผมขออนุญาตมาตรงนี้แล้วกันนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสร้างแค่ธงพอนะครับ โอ้โห สไลด์ไม่ออกงามไส้มากครับ สิบสองไป สวยงามพระรามสองครับ มาดูกันว่าจะเตะจะออกไหม โอเค เตะออกแบบนี้สวยเลยครับ
เสี่ยงดวง
เอ่อ ขออนุญาตไม่ใช้การ์ดนางฟ้าแล้วกันนะครับ เพราะว่าเรามีการ์ดนางฟ้าอยู่แล้วนะ โอเค ผมขอสร้างแค่ธงพอนะ เอ่อ สไลด์สวยนี่สไลด์เลย อันนี้สวยเลย อันนี้สวย อันนี้สวย ขอ overcharge แล้วกันนะครับผม ตกมาตรงนี้ก่อน ปึ๊ก โอเค ขโมย อันนี้ อันนี้ถูกๆเพื่อน ถ้าเพื่อนใช้การ์ดนางฟ้านี่ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ อย่าบอกนะว่าใช้การ์ดนางฟ้า เออดูว่าใช้การ์ดนางฟ้า โอเค สร้าง แล้วก็มาตรงนี้ ปึ๊บ โอเค โดนขโมย marble ไม่พอแล้ว โดนเรียกในส่วนของซากุระนี่คือ combo หลักๆเลยนะ มา มาคุยกันหน่อย แล้วเดี๋ยวเขาจะโดนกุหลาบด้วย โดนกุหลาบด้วย โดนขังแล้วโดนกุหลาบอีก โอ้โห โดนขัง โดนต่อ โดนอยู่ โดนแล้ว โดนอยู่ โดนต่อ สาม กูว่าบอกนะ กูว่าแล้วออกห้า ไปยังพื้นที่ โอเค สวย มาตรงนี้ discharge ออกไหม
ตกพื้นที่พิเศษ
เออเอาเป็นตรงนี้แล้วกันนะ มานี่ ขโมย marble กันหน่อย สวย ขโมย marble ในแถว โดนขังไปแบบนี้ ยังไงเพื่อนตกลงมา เพื่อนก็โดน
ยอด
เพื่อนก็โดนกุหลาบ แต่เพื่อนล้มละลายไง
สุดยอดนัก
เป็นยังไงล่ะ เดี๋ยวเราไปฟังสรุปในคลิปกันดีกว่านะครับผม ก็เป็นยังไงนะครับผมสำหรับเจ้าตัวน้องบลอสซัมนั่นเองนะครับผมกับจี้สองจี้นี้บอกเลยว่าเล่นสนุกมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเตะหรือว่าจะเป็นการขังคุกจากบัตรเชิญคาบิบาร่านะ นะมันจะทำให้ combo ในส่วนของเจ้าตัวไอตัวตกพื้นที่เนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะครับแต่ตัวน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะแพ้ตัวละครอย่างคุณหรือว่าถ้าเปิดถ้าเปิดก่อนเนี่ยค่อนข้างเสียเปรียบเอ่อไม่ใช่เปิดก่อนเนี่ยถ้าบอกว่าถ้าโดนพื้นที่ใดทับอะน้องค่อนข้างที่จะเสียเปรียบเลยน้องค่อนข้างที่จะเล่นยากนะครับผมเพราะว่า อ่าตัวน้องเนี่ยมันเน้นการตกเมืองใช่ไหมแต่วิธีการแก้หุ่นโดยตรงเนี่ยสำหรับน้องเนี่ยก็คือการพยายามขังคุกให้ได้นะแนะนำอย่าเพิ่งใส่แปนนะครับผมใช้ ไม่งั้นน้องจะโดนน้องคุณแก้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมสร้างแค่ธงพอนะแล้วก็หวังสไลด์ซากุระเอาเองนะครับผมเพื่อที่จะหวังขังคุกเจ้าตัวน้องคุณหรือว่าตัวอื่นๆนะครับที่มีความสามารถในการสร้างพื้นที่นั่นเองเนาะทำให้ตัวน้องเนี่ยเอ่อ ค่อนข้างที่จะสู้กับตัว meta หลายๆตัวได้นะครับผมถ้ารู้ trick นะหรือว่ารู้วิธีการเล่นน้องนั่นเองนะครับผมแต่ว่า top ร้อยเนี่ยผมมองว่าไม่ค่อยได้ใช้กันสักเท่าไหร่นะส่วนใหญ่จะเป็นในส่วนของสินสมุทรเอ้ยสุสาครกันซะมากกว่านะครับผมที่ใช้กันเยอะๆนั่นเองเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวน้องบอสซัมใครที่มีตัวน้องบอสซัมเนี่ยแล้วมีจี้ adapt อะไรได้เนี่ยก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันครับผมสวัสดีครับ